เรามาหาเห็ดกันนะครับ
โอ้นี่เต็มเลยเสียเต็ม
นู่นทรายทองอยู่นู่น เป็นยี่ฝ่าเก็บได้หลายใส่เพิ่งทรายทองเข้าป่านะครับ
เขาต้องหาไปใหม่
แต่ว่า เนาะ
หาไปใหม่มาแล้ว
แต่ว่าทรายทองเขา เข้าป่านะ
นี่
โอ้
พุ่นน่ะเต็มเลยทั้งพุ่นเต็มเลย
เอาให้ได้กินเฮ้ย
พุ่นดูพุ่นดูพุ่นนั่นอีกน่ะ
เฮ้ย
นั่น
มึงจะเฮ็ดยังเฮ็ดเบื่อเฮ็ดยังวะนี่
บ่เฮ็ดกิน
เฮ็ดกิน
เออนี่เฮ็ดแดง
เฮ็ดได้ดิ
ไปหาเนี่ยมาใส่บ่เหอ
มันหลายปานนั้นบ่
หลายแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะเต็มเลยน่ะ นั่นบอกแดงนึง
ให้พาเบิ่งเห็ด
ระวังมันสิเหยียบ
ยุ่งกับหลายยุ่งกับหลายฟาวยุ่งเอาไปก่อนก็ได้ว่าว่างบุนี่จังกลับเอา
บ่มันสิลืม
เอียงมันสิลืม
มันสิลืม
ยุ่งแม่ ยุ่งหลาย
นี่เฮ็ดไอ้นางโงกนี่
อะไรเห็ดละโงก
เฮ็ดละโงก
What is เห็ดละโงก
ขามันหลุดบ่ได้
ให้มีอีกบ่มีอีกบ่
มีแต่พุ่น
ให้
เอากองไว้นี่ก่อนเนาะ
ไปกองวันนี้กันปะ
แล้วเราไปหาถุงมาใส่
เดี๋ยวพาไป เดินหาเห็ดเอาไปเห็ดในกินแรกนี่ครับปนเห็ดบ่
เนาะบนเห็ด
เอาแบบเผ็ดๆสมๆเลย
เอาแกงก็ได้ ระวังมันสิเหยียบเห็ด
ไหนคุณดูสิ
นี่เห็ดอันบักอื้อ
ไหน
นี่อันนี้ก็เห็ดอันนี้
เดี๋ยวไฟเฝ้า
นี่เต็มเลย
ไหน
นี่
โอ
นี่
้
นี่
นี่นะเขาเอิ้นว่าเห็ด
นี่เห็ดแดง
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดแดง
ทำไมถึงเรียกว่าเห็ดแดง
แล้วดอกมันแดงเห็ดน้ำหมาก
ดอกมันแดงไหนตรงไหนอีก
นี่ตัวนี้ดอกนี้
ป้านคือ
นี่
เดี๋ยว
มันอยู่ในใบไม้หลายน่าจะบ่มีคนมาหามั้งนี่
เก็บอะ ไหนมีอีกวะ
มีนี่เห็ดบักอื้อนี่
ไหนเห็ดบือ
นี่เห็ดฟักทอง
ไหนเห็ดฟักทองกินได้ไหม
ได้เอาไปผัดเขาเอิ้นว่าเห็ดกามปู นี่เห็ดกามปูนี่
ทำไมไม่ให้เกษตรการเพาะเห็ดขาย
อันนี้เห็ดธรรมชาติ มั่วนี่มันเบิดแล้วนี่
นะ
พูดละเออนี่
เห็ดมันเกิดทั้งวันบ่
แม่น
ให้มีอีกบ่ของมัน
บ่มึงเหยียบแล้วติ มันใบไม้นี่พวกนี้เห็ดมันเฒ่าบ่ตัวนี่
เห็ดมันเถาบ่หรอบ่
นี่แม่นนี่
เห็ดมันแก่หมดครับดูอู้มันเป็นห้อยจุ่มเห็ดเกิดเนาะมึงนี้เนาะ
แม่นนี่ แม่นจุ่มเห็ดแม่นนี่มีแต่ห้อยจุ่มเห็ดเด้นี่ นี่ นี่
มีแต่รอยแบบเห็ดเกิดนะครับแม่
เต็มเลย นั่นดอกนึงอ่ะ
มีไหม ให้
ดู
มองอะไรวะ
ฮะ
เฮ้ยลายเสียงตดเหรอ
ฮะไม่ใช่
ใครตด
เสียงเกิบนี่เบิ่งห้อยเหยียบอันนี้
ให้เบิ่ง ให้
อู้นั่นดอกนึง
ไหน อุ้ยนั่นเดี๋ยวดูนึง
อันนั้นเห็ดปวกเด้นั่นเห็ดปวก นั่นดอกขาวๆก็แม่น
ไหนอ้วนนี่ตายแล้วอันนี้เฮ็ดตายแล้ว นี่ได้หลายอยู่แม่นบ่นี่
อันแม่นอยู่แม่นเก็บมา
นี่
นี่เห็ดปวก
โอ้หลายว่ะ ผมจะลองเก็บเห็ดบ้างนะ เพราะว่าผมไม่เคย เก็บเห็ดนะครับ เอาห้องหาพอแล้วสร้าง
นี่เห็ดตะไคร้
ยุงกัด
นี่เสียง
อ๋อสั่งห้องแล้ว มันแลนมาแล้วลุงเนี่ย ฮะ มาแล้ววันนั้น โอ้ ห่วยโคตรออกมาได้ตัวนี้
อุดมสมบูรณ์นี่ดี
เอ้านี่ดิลายเห็นหนึ่ง
เอากินมากกินมาก
สายทอง ร้องหาพ่อนะครับ
อุ้ยนี่กระแม่นดอกนึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเก็บมันเถาอุ้นยุ่งกับไร
โอ้แม่นมันเถา
เขาเอาหากมันไหม
เออน่ะเก็บปวกขึ้นเอาห่างมัน สิ
นี่ได้ลายเห็ดเอียงอ่ะนี่
ไหน
มีไหม อันนี้เห็ดอะไร
เออแม่นดูเก็บมา
เห็ดเอียงนี่
เออนั่นแหละเก็บมา
คือมันคิมีหนอนวะ
เออมันกินได้อยู่เฮ็ดน้ำหมาก
เออนุ่มกัด
เมื่อไรก็ตามมาเนาะ เพื่อนนี่เก็บไปแล้วนี่ดอกนึงนี่
เดี๋ยวไฟเฝ้า แป๊บนึง เอา
ทางควรมีถุงบ่ แมนมีถุงบ่
ไปครับ
แมน
เอา
นี่
ไปเฮ็ดเอียง
เห็ดแดง
อ๋อ
อันนี้เห็ดกับไข่ อุ้ยล้น
ผู้ใดมาบ้านนั่นเห็นแต่ตัวน้อยน่ะอยู่ในป่า
อย่ามาได้เห็ดข่อยสิมุน
ไปกับบ้านไป เออ ไปแล้ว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 
อย่ามาผีเด้ออย่ามาผีเห็ดสิมุน ต้อง เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เก็บเห็ด ฟาดได้หลายครับ
เดี๋ยวลายอยู่ แค่หาแค่น้อยหม่องน้อยๆเดียว เอาฟันเราจะหาเห็ด
ไหนเราเดินตามอีกดิ เจออีกไหม
เก็บเห็ดไอ้ ฟักทองก่อน เห็ดก้ามปู
รีบเก็บได้ยุ่งหลายอย่าอยู่กับทีเด้อ ทำอะไรกินนี่
เอาไปแจงกันเลย แต่ว่า
ข้างในมีอีกมั้ข้างใน
มีอีกหา
น่าจะเก็บจริงๆน่าจะได้เยอะนะ
ได้เยอะได้เป็น กระตาพอละ
ไปขายวะ ขายไหม FC
เออใช้ไหม FC
จะให้ FC กับซีเขากิน
ใบมือ เราต้องเอาไม้เคลียร์หาได้เสือ
ต้องเอาไม้เขี่ยหาเหรอไม่ใช่ยิ่งลึกมันยิ่งมีบ่
แม่นมันอยู่ในหลุมเลย แม่นอันนี้แค่ขอบๆนั่นเลย
ไหนเราเข้าไปข้างในดิ
เอาไม้ต้องเอาไม้เคลียร์หาตัว นี่เสือนี่เห็ดกับนี่อู้นี่
ไหน โอ้โห เดินผ่านได้ไงเนี่ย
นี่แหละ นี่นี่ นี่ นี่ อุ้ยพูดน่ะเสือพูดน่ะ
เฮ้ย
พูดน่ะไม่ไหม้พูดน่ะ
โอ้โหอะไรโอ้โห
เต็มเลยนี่
ตาตื่นยังวะ
นี่
ไหนเนี่ย
พูด
ตรงไหน
เบิ้งเอาไม้ออกเอาตีนออก
เดี๋ยว
นี่เห็นมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เก็บเสือเก็บมา เก็บหากเด้อ
เก็บ
เก็บเอาให้ไป ได้ถุงบ่ เขาเก็บเต็มถุงเขาก็กลับแล้ว
เนาะได้หลายติ
เดี๋ยวหลายอยู่ครับ
อุ้ย ก็ประมาณนี้เอ็นมื้อเช้า
บ่
เอา
อุ้ยนี่เพื่อนนี่ดอกนึงมันบ่นี่
เอา
เห็นไหม
มันคือว่าโฟกัสล่ะ
เห็ดเพีย แล้วถุง
เพิ่นเขามาแต่ตี 2
เสร็จแล้วเนาะ
งานเข่าเลยพี่น้อง
เห็นหมอใส่กระหม่องมองๆอยู่
เราเป็นหยัง
ก็ดีว่านั่น
มาหาเก็บเห็ดจ่อยเลยนี่
หาเก็บเห็ดเลย
หา
นี่
เฮ้ย
เดียนหมูเขาแล้วนี่
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนมาใส่ถุงก่อน
เอา เฮ็ดเกาเดียนหมูเขา แม่ฮะได้บ่
เฮ็ดที่บ่เพชรเอามาค่ะ
มือได้เท่านั้นนะ หาบ่หาบ่ แม่ก็หาว่ะหาให้พี่ซับแม่บ่ได้เอาดอกแม่บ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดดอก
เฮ็ดแต่เสียล่าเอาบ่
เจ๊พี่ก็มันมีผู้เฮ็ดหมู
คันว่าบ่มีหญ้าเที่ยงเที่ยงกับไปเอาได้เลยนะครับ เที่ยงเที่ยงแล้วก็แรงๆ
อย่าไปให้พี่อย่าไปให้พี่ไป จะเฮ็ด
มีอีกบ่วะยุงมันกินอะไรวะไร เดินเข้าป่าเนี่ยเป็นขนาดไหนครับผมจะพาไปดู
โอ้ไปอยากไปนั่นดอกไปไหน
ยุงให้
หาว่าถึงไปยัง
ยังอยู่กับที่วะไร ยุงมันกัด เอาตัวเห็ดคือมาดามกบแล้ว
เป็นหยัง
เอาเป็นหาตัวเห็ดเนาะ
บ่ นี่เพียใช่นี่
<laughs>
เต็มเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอุ้ย
ส่วนตัว
เฮ็ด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 
ทรมานให้ทรมาน
กินได้บ่
ได้อยู่
ไปยิบให้แน่ว่ายิบบ่เป็น
หยิบบ่เป็น
ตาดีเหรอตาได้หนูเนาะ
เรามาดูกัน
เรามาหาเห็ดเข้าป่า
มีอีกบ่
หาเห็ดเด้อนี่หาเห็ด
ทรายทองกับห้องอยู่ในป่าได้พี่น้อง
หาเห็ดด้วยกันเด้อ
คอหาย เรามาดู
แกล้ง บ่น้ำมูนี่บ่มีหมอแกล้งดอก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหาเห็ด
เพีย
20 นาทีนี้
ได้บ่หำ
เดี๋ยวว่าทำพันนะ โอ้ยเอิ่นคือเนาะวะ
เอา ก็สิเอิ้นหำตัวเนาะ สิให้เอิ้นหยัง
เอาไปไว้แต่จ้ากับมีหมูใส่ดอก ในขนมก็มาได้หลายของโล
เดี๋ยวดู
ฟ้าเห็ดอันบักอื้อแม่พุ่นน่ะ
ไหน
เหลืองกะลามอยู่
โอ้หน่อยเห็น งง
เอาไปให้พี่ให้แล้ว อย่าเอาไปไว้เอาไปไว้กับมีคนเก็บ มีหมูแอบ
ไหนดู ไหน
ก็ต้องเคลียร์หาในใบไม้
เอาคำว่ามันถึงแดดมันสีไม่ค่อยเกิดวะ
ฮะ
ตรงที่มันมีแดดนะครับต้องเคลียร์หาแล้วบุญหลาย
ไม่ต้องเคลียร์
มันไม่เคลียร์ไม่ได้เหรอ แสดงว่าตรงนั้นชุ่มเห็ดใช่ไหม มันเกิดดี
เนี่ย ก็ต้องเคลียร์เห็ด
เอ้า คุณก็เข้าไปลึกๆหวะ
เดี๋ยวเอาใช้นี่ก่อน ต้องหากินไกลๆด้วย
อืม
ช่วงนี้หากินไก่ไม่ต้องหากินไกล
หากินไกลไม่ต้องหากินไกล เขาว่า โอ้เอาสั่งมาผูกป้านี่ ทำว่าไม่ให้ยุงกัดเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปแล้ว สมมติว่าเอาบัวบานมาผูกป่าเนี่ย
ไปทางที่
ยุงเยอะ
ไปเบิ่งเรียนล่ะแล้วเขาเรียนหาฉันไป
มันจะมีเชื้อมันบ่
มันไม่เชื่อ
มันไม่อื้ออะอื้ออะเหมือนตะกี้ปะ ตะกี้มันเจอแล้วเจออีกเนี่ย
มีห้อยมีคนห้อยเคลียร์บ้าง
ไหน ต้องเขี่ยดูอะแม่โอ้ยุงกัด
เคลียร์ เขาก็มาไต่นะ
ตรงไตนั่นนะ
บางคนเขามาไต่ยามขึ้นเด้
มันก็คือมันเกิดดีว่ะ
แม่เขาเนี่ยเห็น
โอ้โหดูยุงอ่ะ ไม่อยากสิภาคเลยพี่น้อง
ย่างครับย่างไปทั้ง
เดี๋ยวมันไม่มีแล้วแม่ตรงนี้ โปรดติดตามในตอนต่อไป